สวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา ZEKOS_channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เอาจริงๆ คลิปนี้มันต้องเป็นอย่างที่โพสต์ไว้หน้าชุมชนเนาะว่าจะเป็นคลิป fight ของ Boost ก็คลิปนี้ ถ่ายเผื่อไว้เนาะในกรณีอย่างถ้า ไม่ว่างถ่ายคลิป fight ก็จะได้ดูเป็นคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้ผล โอ๊ยกองสัตว์รู้ผล วันที่คลิปมัน on air เนาะว่าจะเป็นคลิป fight หรือคลิป deck profile นั่นเอง ก็วันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ deck profile ของ Boost ของเรานั่นเอง โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดู list deck ที่จัดมาดีกว่าเนาะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะก็มาเริ่มกันที่ ride line นะครับก็ 0123 เนาะเกรด0ก็ เริ่มหลังได้จั่วหนึ่งแล้วก็สตีฟเมื่อ ทับ เมื่อ ride ทับ vanguard Call การ์ดจากใน soul หนึ่งใบ แล้วก็ ชาร์จหนึ่งใบนั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ text Final Rush บวก 5,000 นั่นเอง แล้วก็เป็น Recharge Recharge ก็เมื่อลงช่อง van ก็นำ rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วหนึ่ง ก็ text Final Rush บวก 5,000 นั่นเอง แล้วก็ Boost เกรด3ของเรานั่นเอง ก็ เมื่อยืนค้าง turn เนาะเข้า turn ถัดไปก็จะได้รับสถานะ Final Rush แล้วก็ เมื่อตีถ้าอยู่ในสถานะ soul blast 5 stand rear guard แถวหน้า 2 ใบทั้งหมดนั่นเองก็เป็นประมาณนี้นะครับของ ride line Boost เนาะก็จะเป็นใช้ ride line อื่นก็จะไม่คุ้มก็ใช้ ride line นี้ก็จะคุ้มกว่านั่นเอง เราก็มาเริ่มกันที่เกรด3ใบแรกกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น Bruce Persona ของเรานั่นเองเนาะก็เป็น ตัวที่ถ้าเล่น deck เกรด3ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะเอาไว้เพิ่มพลังใน turn ถัดไปนั่นเองก็ text soul blast 5 stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดนั่นเองก็เป็นประมาณนี้นะครับ Bruce ของเรานั่นเอง มาโจรี่ของเรานั่นเอง มาโจรี่ก็ถ้าเราอยู่ในสถานะ Final Rush เนาะเตะ rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ชาร์จหนึ่งใบแล้วก็ได้รับ10,000นั่นเองใส่มา3ใบก็เป็นประมาณนี้ตัวเก่าจากบล็อก01นั่นเองนะครับ ถ้าใครจะเล่น list นี้ต้องมีนะ ออเดอร์ของ 02 ที่เราจะใช้ในบล็อกใน list deck นี้ก็จะเป็น Hellblast Full Drive นั่นเอง ก็ text Counter Blast 1จั่วการ์ดหนึ่งใบเลือกการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ถ้าอยู่ในสถานะก็แถวหน้าได้รับ 10,000นะครับ ก็ถ้ามีตัวที่ลงหลังจากใช้ text order ไปแล้วก็จะไม่ได้รับหมื่นแล้วนะ ก็จะเป็นตัวแค่ที่ยืนอยู่เท่านั้นถึงจะได้รับ10,000นั่นเอง ใส่ไว้4ใบ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นของใหม่แล้วก็เป็น key หลักในการเล่น combo ของ list นี้นั่นเองก็เป็นเดียบลอส ไดเวอร์จูเลียสของเรานั่นเองเนาะก็จะมีเทคที่ ไม่ต้องติดสถานะแล้วแต่ขอแค่ vanguard ของเราชื่อบรูซนั่นเอง ก็เป็น text once per turn เนาะ เมื่อโจมตี vanguard counter blast 1 unit ได้รับ 2,000 ตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณทุกๆ 1 ใบ แล้วก็ถ้า vanguard ของเราเป็นบรูซหรือการ์ดที่มีคำว่าชื่อบรูซเนี่ย ในชื่อการ์ด soul charge ตามจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณทุกๆ 2 ใบก็คือ damage 2ชาร์จ1 damage 4ชาร์จ2 damage 6ชาร์จ3นั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้แต่ก็ เทคที่มันทำให้มันเก่งเนี่ยก็เป็นอีกเทคหนึ่งก็คือ ในทุกๆการ soul charge ก็คือจะสามารถ call การ์ดตามจำนวนการ์ดที่ soul charge ไปเนาะก็จะเป็นการ ขยายความให้ฟังแล้วกันนะครับว่าจะเป็นประมาณนี้เนาะใน สมมุติเรามี damage zone 2ใบเราก็จะได้ใช้ผลของจูเลียตเนาะ ชาร์จ1เพราะว่าเรามี damage zone แค่2ก็คือชาร์จต่อจำนวนการ์ดใน damage zone ทุกๆ2ใบก็ชาร์จ1แล้วจากนั้นก็ call ได้1ใบนั่นเองแต่ถ้าเรามี damage zone 4ใบเนาะก็จะชาร์จเป็น2ใบ และจากนั้นก็จะ call การ์ด ได้2ใบนั่นเองก็เป็นประมาณนี้นะครับของ Tech Julius เนาะ ก็ระวังใช้ผิดกันด้วยนะครับเพราะเทคมันค่อนข้างจะ ถ้าคนไม่ชินอาจจะสับสนนิดนึงเนาะก็จะเป็นเกรด3ก็จะมีประมาณนี้ อ่ะเป็น เพอร์3จูเลียส4มาโจ3แล้วก็ออเดอร์4นั่นเองใครจะใส่เปลี่ยนมาโจ4ก็ได้นะครับแต่ผมว่ามาโจ3ผมว่าผม โอเคแล้วผมพอใจกับตรงนี้แล้วนั่นเองก็เป็นประมาณนี้นะครับ เกรด2ก็จะมีอยู่แค่ใบเดียวเลยที่เด็กนี้ใส่หรือใครจะไปใส่ มีกันมาดอนน่ามีกันเนาะตัว My Turn Z เข้ามาก็ได้นะครับแต่ สำหรับผมเนี่ยแค่เนี้ยผมภูมิใจแล้ว ลูกพี่เลนาร์ดกลับมาให้ได้เล่นกันแล้วรู้สึกโอเคแล้วประมาณนี้ก็เทคเนาะ ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush เนาะก็ตีไถทั้งแถวนั่นเองก็คือตี1คอลัมน์ แล้วก็ได้บวก 5,000 ด้วยแล้วก็อีกเทคนึงที่ไม่ต้องขออยู่ในสถานะแต่ขอว่า van ต้องเป็น ชื่อนี้ Violence Boost เนาะถึงจะใช้เทคได้ก็คือตี hit soul charge 1จากนั้นถ้า van เป็นตัวนี้ call การ์ด1ใบจากใน soul ลง ช่องว่างที่ไม่มี unit อยู่นั่นเองก็เป็นตัวช่วยปูบอร์ดแล้วก็ช่วยทำ wave ของเรานั่นเองใน list นี้นะครับตัวเก่งของ 02 เลยหนึ่งก็จะเป็น PG ไม่ทิ้งมือ4ใบไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็น เยดอเบอร์ผู้เฝ้าระวังภัยก็คือหมาจาก 02 ของเรานั่นเองแล้วก็เป็น เต่าของเราก็คือโปรโตบัตดราก้อนมังกรแท้ๆจะเรียกเต่า อ่ะประมาณนี้ ก็เป็นเทคเอาไว้เก็บ การ์ดใน soul ขึ้นมือเนาะถ้าอยู่ในสถานะนั่นเองแล้วก็เทคนี้ถ้าอยู่ในสถานะ เอามันเข้า soul เลือก rear guard หนึ่งใบบวกหมื่น rear guard ไหม เลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวกหมื่นนั่นเอง ก็จะทำ combo เต่าจะไว้ทำ combo คู่จูเลียตแล้วก็เรนาร์ดนั่นเอง มาที่เกศูนย์ก็คือ trigger ของเราเนาะ over หนึ่งใบ over ฟ้านะครับ แล้วก็คี7ใบคีเทค4คีวานิลา3แล้วก็ดอเทค4ใบดอเทค4ใบ แล้วก็เป็นฮิล วานิลา3ใบ แล้วก็ heal text 1ใบ ก็ ใส่เป็น heal กัน wave มาใบหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าใครอยากเปลี่ยนเป็น heal กันคีก็ได้ หรือเป็น heal วานิลา4ก็ได้ ก็แล้วแต่ชอบเลย ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู สาธิต combo ของ deck นี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะ ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเนาะกับการมาของจูเลียตของเรานั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูช่วงสาธิต combo กันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับเข้าสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นของ list นี้เนาะก็ขออนุญาตเป็นการเซตมือแล้วก็ set dam ไว้เลยนะครับ เพราะว่า deck Boost เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า ถ้าเรารอดไปถึง Final Rush ได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ก็อยู่ที่skill play แล้วก็ดวงของผู้เล่นเลยนะครับ ว่าจะรอดไปถึงตรงนั้นไหมก็ขออนุญาตเซตมือให้เป็นตามนี้แล้วก็ dam dam จริงจะเป็นอะไรก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวขอเซตไว้ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็ เข้าสถานะเนาะแล้วจากนั้นเข้า turn ก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เพอไปก่อนเพื่อเพิ่มพลังในการเล่นเนาะเพอแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ วิธีการเล่นของ list เนี้ยจะเป็นการปั่น wave เพิ่ม wave จากใน soul เนาะก็จะคล้ายๆตัวของเฮลมูนเลยนั่นเอง ก็จะใช้เป็น call มาโจลี่ก่อน จากนั้นก็ใช้เป็นออเดอร์นะครับ counter blast หนึ่ง จั่วหนึ่งแล้ว call หนึ่งแถวหน้าปัดปืนนั่นเอง จะ call เป็นจูเลียนลงมา แถวหน้าก็จะปัดเพิ่มอีก10,000โอเค เพิ่มพลังก่อน สีขาวเป็น Persona เนาะแล้วก็เพิ่มหมื่นจาก text order เพิ่มหมื่นจาก text order นั่นเอง แล้วก็ call เป็น โปรโตบัต2ตัวแล้วก็ call เลนาร์ดลงมา เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเลนาร์ดใน soul ก็จะให้มาโจลี่เก็บและเผื่อไปทำ combo ได้ในอนาคตนั่นเอง โอเค เราก็จะมาเริ่ม Battle Phase กันเลย Battle Phase ก็จะเป็นให้มาโจลี่ตีก่อน จากนั้นเทคของมาโจลี่เนาะ เตะ 1 จั่ว 1 แล้วก็ชาร์จ 1 นั่นเอง แล้วจากนั้นก็จะบวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 10,000 รวมเพอก็จะเป็น 43,000 ก็เราก็ยังไม่ต้อง boost นั่นเองก็ปล่อยไปก่อนเนาะ พอเราจะเสกมาอีกตัวหนึ่งเผื่อทำ combo เพิ่มเติมนั่นเอง โอเคเขาปล่อยเขากาดอะไรก็ช่างเขาไปจากนั้นให้จูเลียตตีเนาะ จูเลียตก็จะเป็น21 31 41 21 31 41ใช่จากนั้นใช้เทคของจูเลียตเนาะเอ้ยไม่ใช่ใช้เทคของเตาก่อน ก็เราจะเก็บมาโจเข้าไปเพื่อให้หน้ามันโล่งนั่นเอง เราก็จะ เอาหนึ่งใบขึ้นมือก็ไม่มีเพอเราก็หยิบเพอขึ้นมา จากนั้นใช้เทคของจูเลียตต่อ counter blast หนึ่งเนาะแล้วก็ ชาร์จเป็น2ใบเพราะเรามี4 dam แล้วก็ call unit 2ใบนั่นเองเพราะว่าเราชาร์จไป2ใบ ถ้าเรามีอ่ะสมมติมี5 damage แล้วกันจะได้ ให้เห็นภาพชัดๆเนาะว่า combo เนี้ยเวลามันเล่นมันเล่นยังไงแบบเล่นแบบ แรงเต็มสูบเนาะ มันจะมี2กรณีก็คือสมมุติถ้าเรามีจูเลียตกับเลนาร์ดใน soul เนี่ยเราก็ ข้อดีของเลนาร์ดก็คือมันสามารถขอมือเขาได้ในกรณีที่คู่แข่งเขามีหลัง van แต่ถ้าคู่แข่งไม่มีหลัง van เนี่ยเล่นเป็นจูเลียตเหมือนเดิมเลยก็ได้นั่นเอง แล้วก็ call อีกตัวหนึ่ง ลงมาแล้วก็จะบวกไป เพิ่มอีก10,000อ่ะสมมุตินะสมมุตินี่มี5 dam เมื่อกี้ลืมคำนวณไปหน่อย ก็จะเป็น21 31 41รวมเพอ51อ๋อแต่จูเลียตตัวเนี้ยจะได้แค่10,000ของเพอนะจะไม่มีผลของเพอเดอร์แล้ว ก็ประมาณนี้51ผ่านไปจากนั้นให้จูเลียตตีต่อ จะกด เลนเนี้ยเลนจูเลียตเลนที่2เนี่ยจะตีไปเลยก็ได้หรือ จะกด text ลำ text อีกรอบนึงเพื่อให้มันเป็น wave ที่ เมื่อกี้1 2นี่เป็น wave ที่3แล้วก็ลากจะลากเป็น wave ที่4ก็ได้อันนี้นั่นเอง ก็แล้วแต่เลยแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าให้กดไปเลยดีกว่า เพราะว่าในจังหวะเนี้ย เพื่อ เราจะได้เอา ตัวตรงตัวตี ออกมารอรับ trig เลยนั่นเองก็เทคเต่าเนาะเก็บจูเลียเข้าไป แล้วก็ใช้เทคของ เก็บจูเลียแล้วก็หยิบมาโจขึ้นมาจูเลียเนาะชาร์จ2นั่นเองช่างมัน over ไม่สนใจ deck นี้ trigger มันจะเป็นขอแค่รอดไปแล้วได้ตีลากทำ combo ก็พอใจแล้วอ่ะ ก็ลงมาอีกจูเลียก็บวกเพิ่มอีก10,000จูเลียก็จะเป็นค่านี้จะเป็น41 wave ที่4ใช่ไหมเมื่อกี้1 2 3ไม่ใช่ดิ1 2อ๋อนี่ wave ที่3 wave ที่3อยู่โอเค3ไปเสร็จปุ๊บมาโจตีจะกดเทคต่อเลยก็ได้เพราะว่าเต่าตอนเนี้ยเรา ไม่ได้ใช้แล้วเพราะมันนอนไปหมดแล้วเราก็เก็บไปสักตัวเนาะเก็บเต่าข้างนี้แล้วกันเตะหนึ่งจัวหนึ่งชั้นหนึ่งโอเคจัวได้เต่าแต่ dam ไม่มีแล้วช่างมัน ก็บวกเพิ่มอีก10,000ก็จะเป็น33 wave ที่4เนาะแล้วก็ให้ van ตี wave ที่5 van จะออกอยู่ที่ อี van ได้10,000จากออเดอร์ด้วย41ก็ soul blast 5 2 3 ตี5นี่ไปเลย ลุกแถวหน้า wave ที่5 6 7นั่นเองอ่ะ wave ที่5ก็ประมาณนี้แล้วก็เช็คไปช่างมันได้อะไรก็ช่างมันเพราะว่าเราได้ฝ่ามือจาก มาโจต้อง2รอบแล้วนั่นเอง แล้วก็จะใช้เทคอันนี้วิ่งปัด ไม่ใครก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้ตีเท่ากันแล้วให้จูเลียก็ได้ ให้จูเลียตีมาโจตีอะไรประมาณนี้ ก็เนี่ยมันจะเป็น list deck ของบูส06มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็น combo จะใช้คำว่า combo กาวก็ มันก็ไม่เชิงกาวเพราะว่ามันก็เรื่องของมันได้นั่นแหละอันนี้ เพราะว่าการมาของจูเลียตมันทำให้ช่วง ต้นเกมช่วงเกรด3เนี่ยเราสามารถมีอะไรเล่นได้เนาะเผื่อในกรณีแบบเราอยากแห่เราอยากตีเนี่ยเราก็สามารถเอาจูเลียตเนี่ยลงมาปุ๊บถ้าเรามี1 dam ก็ มี2 dam ไปสัก2 dam ก็ชาร์จ1แล้วก็ call เป็นอย่าง ริชาร์ดก็ได้เพราะแน่ๆเราต้นเกมเรามีริชาร์ดอยู่ก็ริชาร์ดมารอรับทงรับ trig เนาะแล้วก็ให้ van ตีขุด trig ขึ้นมาให้ริชาร์ดและริชาร์ดก็ตีต่ออะไรอย่างเงี้ย คือ deck มันเป็นประมาณเนี้ยมันไม่ต้องมานั่งรอแบบเกรด3ตีตัวเดียวแล้วอ่ะมันสามารถ ทำ3 wave ได้แล้วเนาะต้นเกมเพราะว่าเรื่องบาสก็ไม่ต้องกลัวถ้าเขากักบาสไม่ให้เราเล่นท่าใหญ่เราก็มี ตัวของ5 wave ปกติที่มีมาโจมาช่วยชาร์จเนาะแล้วก็มีตัวเลนาร์ดเหมือนเดิมเอาไว้พังบอร์ดเขานั่นเอง ก็เป็นประมาณนี้นะครับของ list deck boost ของเราเนาะที่ ห่างหายกันไปนานแล้วก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับถ้า ไม่ว่างก็จะเจอเป็น list deck แทนได้เป็น deck profile แทนแต่ถ้าว่างก็จะเจอเป็น คลิปไฟเนาะแต่ก็ รอดูนะครับว่าจะลงคลิปอะไรเป็น คลิปอะไร นั่นเองแต่ถ้าลงเป็น deck profile ก็ถ้าลงไปคลิปนี้ก็แสดงว่าอนาคตไม่ว่างนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะของ list deck วันนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม